นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี คณะกรรมการพัฒนากองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตัวแทนหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาคีเครือข่าย แขกผู้มีเกียรติ รวมถึงสื่อมวลชนทุกๆท่านค่ะ ดิฉันมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของสตรีไทย และดิฉันมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าการลงทุนกับสตรีไทยนั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่สูญเปล่า และจะคุ้มค่าเสมอ รัฐบาลค่ะมีเป้าหมายใหญ่ๆด้วยกันนะคะ นั่นก็คือการดำเนินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้อยู่อย่างต่อเนื่อง เพราะเราเชื่อมั่นและเรามั่นใจว่ากองทุนนี้จะเป็นโอกาสและเป็นที่พึ่งพิงให้กับสตรีไทยได้ในภาวะที่เขาลำบาก ไม่ว่าจะเป็นสตรีในยุคปัจจุบันรวมถึงสตรีในรุ่นต่อๆไป ดังนั้นแล้วค่ะในวันนี้ฉันมีภาพรวมนะคะของการดำเนินกิจการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในเรื่องใหญ่ๆสี่เรื่องด้วยกันค่ะที่เป็นภารกิจสำคัญที่เราจะดำเนินการในปีนี้และปีต่อๆไป ในเรื่องแรกนะคะดิฉันขอใช้โอกาสนี้รายงานให้ทุกท่านทราบว่า ภายใต้การส่งเสริมและสนับสนุนของรัฐบาลโดยพณท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจะมีศักยภาพในการอนุมัติวงเงินให้สมาชิกกู้ได้เพิ่มเติมมากกว่า สองพัน ล้านบาทค่ะ ซึ่งงบประมาณในส่วนนี้นะคะจะกระจายไปแต่ละจังหวัดทั่วประเทศเพื่อที่จะส่งตรงให้ถึงมือสตรีของเราค่ะเพราะเรามั่นใจว่าพี่น้องประชาชนจะสามารถใช้เงินทุนที่รับนี้ในการต่อยอดกิจการของท่านไม่ว่าจะเป็นกิจการเล็กๆหรืออาจที่จะเสริมเพิ่มเติมให้มีความเข้มแข็งสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าท่านจะอยู่ในพื้นที่เมืองหรือพื้นที่ชนบททุกๆคนจะต้องเข้าถึงกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนี้ได้อย่างเท่าเทียมกัน ดิฉันเห็นสัญญาณที่ดีนะคะว่าจากการทำงานอย่างต่อเนื่องของพวกเราค่ะในขณะนี้หนี้เสียนะคะสามารถลดลงได้อย่างต่อเนื่อง และเรายังเห็นว่าในปัจจุบันนะคะผู้หญิงที่ได้เข้าถึงกองทุนนี้ใช้เงินทุนที่รับอย่างมีเป้าหมายมีความรับผิดชอบแล้วก็ยังเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ดิฉันมีข่าวดีเพิ่มเติมอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งนะคะนั่นก็คืองบอุดหนุนค่ะเพื่อสนับสนุนกิจกรรมในระดับจังหวัด ที่เคยขาดหายไปช่วงหนึ่งนะคะในวันนี้จะกลับมาแล้วค่ะ สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะการที่ท่านนายกรัฐมนตรีหญิงของเรานั้นได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและอยากที่จะให้สตรีทั่วประเทศสามารถขับเคลื่อนกองทุนได้ยังมีได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างสูงสุด เรื่องที่สองนะคะดิฉันอยากใช้ เวลานี้ให้ทุกท่านนั้นได้ทบทวนในเรื่องของการทำงานในกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของเรา แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาเราจะสามารถขับเคลื่อนให้ผู้หญิงยืนได้อย่างเข้มแข็ง ให้ผู้หญิงได้มีอาชีพมีรายได้เพิ่มมากขึ้น แต่ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายค่ะในยุคปัจจุบันที่เป็นความจำเป็นที่เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเราเองว่าในยุคปัจจุบันนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่เรามีอยู่นั้นตอบโจทย์ความต้องการของผู้หญิงในยุคปัจจุบันและในอนาคตได้ดีเพียงพอหรือไม่ และนี่ก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญนะคะที่ทำให้พวกเราได้มานั่งคิดกันระดมความเห็นกันและกันแล้วก็จึงเป็นที่มาของการเริ่มต้นกระบวนการในการปรับภาพลักษณ์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีครั้งยิ่งใหญ่นี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะเราอยากที่จะให้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนั้นสามารถที่จะเทียมเคียงได้นะคะกับกองทุนสตรีในระดับโลกให้เราได้เกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่เรามี และการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบค่ะเรามีการจัดกิจกรรมเดินสายสตรีสี่ภาคไปในทุกจุดในทุกจุดของประเทศรวมถึงกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นจากสตรีได้รับฟังข้อเสนอแนะได้รับฟังมุมมองต่างๆและนำข้อมูลที่ได้รับนั้นมาสังเคราะห์เป็นข้อมูลที่เราจะปรับปรุงและพัฒนากองทุนของเราในรูปแบบใหม่ๆต่อไป เราไม่ได้เปลี่ยนแบบลืมอดีต เราไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะในสิ่งที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงแต่เราจะเปลี่ยนให้เป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมเข้มแข็งมากกว่าเดิมทันสมัยมากกว่าเดิมและมีพลังมากกว่าเดิมค่ะ กองทุนนี้นะคะจึงจะไม่ใช่กองทุนของรัฐเพียงอย่างเดียวแต่จะกลายเป็นแบรนด์แห่งโอกาสของผู้หญิงไทยทุกคนที่ไม่ใช่เพียงแค่ต้องการเงินทุนเท่านั้นแต่เป็นเพราะทุกคนเชื่อได้ว่ากองทุนนี้จะเป็นพื้นที่ที่ให้พวกเรานั้นได้แสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ในเรื่องที่สามนะคะ เรากำลังที่จะสร้างพื้นที่ใหม่ๆให้กับสตรีรุ่นใหม่ๆค่ะ เพราะหากเราต้องการที่จะ ดำเนินกองทุนนี้ให้มีความต่อเนื่องและมั่นคงเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เราต้องส่งไม้ต่อนับตั้งแต่วันนี้ โครงการ Empower Young Women จึงได้เกิดขึ้น เป็นการประกวด Business Model ในระดับมหาวิทยาลัย ชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทค่ะ เพื่อให้นักศึกษาในมหาวิทยาลัยได้เข้าถึงโครงการนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สมาชิกกองทุนสตรีในวันนี้นะคะ ที่ท่านได้มารวมกัน ถ้าท่านมีลูกมีหลาน ท่านสามารถส่งต่อแชร์ประสบการณ์ทำให้พวกเขานั้นได้เกิดแรงบันดาลใจ และเข้าร่วมในโครงการนี้ต่อไปค่ะ ในสิ่งที่ดิฉันได้นำเรียนไปนะคะว่าการจัดประกวดการแข่งขันที่เกิดขึ้นนี้ สิ่งที่เราจะได้รับมากกว่ารางวัล นอกจากนั้นก็คือโมเดลทางธุรกิจค่ะ เหล่านี้นะคะจะกลายเป็นลิขสิทธิ์ของกองทุน ที่จะทำให้สมาชิกกองทุนในพื้นที่ต่างๆค่ะ สามารถนำไปใช้ต่อยอดได้ ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ ไม่ต้องลองผิดลองถูก แต่ทุกคนมีโมเดลที่ประสบความสำเร็จอยู่ในมืออยู่แล้ว ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทันที เพราะเราอยากที่จะให้เกิดการสร้างแรงบันดาลใจค่ะ จากคนรุ่นใหม่ๆ ส่งต่อถึงผู้ผู้หญิงในทุกๆพื้นที่ ให้ทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนกองทุนนี้ไปด้วยกัน ในเรื่องสุดท้ายค่ะ เรื่องที่สี่ กองทุนของเราได้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเป็นรูปธรรม ในวันนี้นะคะ ทุกท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐได้แล้วค่ะ และในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ สมาชิกของเราสามารถยื่นกู้ ยื่นเอกสาร ตรวจสอบสถานะ รวมถึงติดตามผลภายใต้แอปพลิเคชันทางรัฐนี้เพียงแอปเดียวเท่านั้น ถือว่าเป็นการลดภาระให้กับสมาชิกทุกคน ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทาง ไม่ต้องยื่นเอกสารซ้ำซ้อน ฉันว่าเป็นนิมิตใหม่ที่ทุกคนจะได้เรียนรู้และก้าวไปพร้อมๆกันค่ะ สิ่งที่เรากำลังทำนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่การทำให้ระบบนั้นมีความทันสมัยอย่างเดียว แต่ว่าคือการวางโครงสร้างใหม่ให้กับกองทุนทั้งระบบ ให้การเข้าถึงนั้นเป็นไปด้วยความโปร่งใส มีความปลอดภัย ตรวจสอบได้ และที่สำคัญก็คือสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นกับทุกคนได้ค่ะ โลกหมุนเร็วขึ้นทุกวันนะคะ กองทุนของเราก็ต้องหมุนไปพร้อมๆกัน และนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่เราทำให้เกิดขึ้นจริงในวันนี้แล้ว ฉันต้องเรียนว่าความสำเร็จนี้นะคะ เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างกองทุน และสำนักงานพัฒนาดิจิทัล ดิฉันต้องขอขอบคุณ ดี จี เอ นะคะ ในความสำเร็จในครั้งนี้ และที่สำคัญค่ะฉันต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรที่ท่านได้เน้นย้ำในเรื่องของสิทธิความเสมอภาคทางเพศมาโดยตลอดทำให้เราสามารถผลักดันนโยบายดีๆให้เกิดขึ้นส่งตรงถึงมือพี่น้องประชาชนได้ ฉันขอขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ได้ให้ความเห็นชอบให้กรมการพัฒนาชุมชนได้ผลักดันโครงการกองทุนบทบาทนาสตรีจนประสบความสำเร็จมาได้อย่างมากมาย ท่านผู้มีเกียรติคะสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของเราได้สร้างความเข้มแข็งได้ช่วยผู้หญิงหลายหมื่นคนค่ะให้มีอาชีพมีรายได้มีชีวิตที่มั่นคงขึ้น แต่วันนี้เรากำลังจะไปไกลกว่านั้นแล้วค่ะ จากการที่เราเป็นเพียงแค่ผู้ที่เข้าถึงโอกาสในวันนี้เรากำลังจะเป็นเจ้าของโอกาสนั้นไปด้วยกันค่ะ และเหตุผลที่ดิฉันได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะคือสิ่งที่ดิฉันขอยืนยันว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของเรากำลังก้าวหน้าให้เข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิมทำให้ศักยภาพของพี่น้องสตรีทั่วประเทศเข้มแข็งมีพลังมากขึ้นกว่าเดิม ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะการรวมพลังของพวกเราผู้หญิงด้วยกันค่ะเราต้องส่งเสริมสนับสนุนมอบสิ่งที่ดีให้แก่กันเพราะตัวท่านเองนั้นไม่ใช่จะดีเพียงท่านเดียวแต่ยังส่งเสริมให้บุคคลรอบข้างของท่านนั้นดีไปด้วยกันได้ จงใช้พลังของท่านที่มีในการสร้างสังคมที่สวยงามจงใช้ศักยภาพของสตรีทุกท่านสร้างสรรค์ให้ประเทศของเรานั้นมีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นดิฉันเชื่อมั่นในพลังของทุกๆคนและเราจะก้าวเดินไปพร้อมๆกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ จากการเข้าถึงโอกาสสู่การเป็นเจ้าของโอกาสค่ะ และแน่นอนว่าเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ฟังไปนะคะ เราไม่ได้รับฟังเพียงแค่ข้อมูล แต่เราได้รับฟังถึงพลังทั้งจากทางภาครัฐ แล้วก็ภาคีเครือข่ายที่เราได้สร้างขึ้นมา พลังต่างๆเหล่านี้ เราเชื่อว่าจะช่วยสร้างพลังให้กับทุกๆคน แล้วก็ช่วยทำให้เราสามารถขับเคลื่อนทั้งในแง่ของสังคม เศรษฐกิจและประเทศของเราได้อย่างยั่งยืน และแน่นอนค่ะ พลังสตรีของเรานั้นจะไปข้างหน้าได้ ก็ต้องมีบุรุษที่คอยสนับสนุนเช่นเดียวกันนะคะลำดับต่อไปค่ะ ต้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านขึ้นมากล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโครงการค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลค่ะ
กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตร ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมในนามของกระทรวงมหาดไทย ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพลังสตรีเพื่อการพัฒนาเสริมสร้างโอกาสสร้างอนาคตในวันนี้ โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีในการนำเสนอนโยบาย แนวทางการพัฒนา และเป้าหมายในการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทั้งในระยะสั้นและยาว แก่สาธารณชนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตลอดจนเสริมสร้างความเข้าใจในบทบาทและเป้าหมายของกองทุนให้เป็นที่รับรู้ <coughs> ในวงกว้าง นอกจากนี้ยังมุ่งหวังให้เกิดการมีส่วนร่วมและการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน ในการร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสตรีในชุมชนทั่วประเทศ การจัดโครงการในครั้งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจในการขับเคลื่อนประเด็นยุทธศาสตร์ที่สองของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งก็คือการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม สร้างความเข้มแข็งของชุมชนและพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้ให้ความสำคัญกับการเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มได้เข้าถึงสวัสดิการของรัฐและพัฒนาศักยภาพของตนได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ขององค์การสหประชาชาติที่เน้นความเท่าเทียมทั่วถึงและเสริมสร้างศักยภาพของสตรีในทุกมิติ และมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ผ่านการสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้การลดความเหลื่อมล้ำในพื้นที่เปราะบาง ยกระดับกลไกภาครัฐให้โปร่งใส มีประสิทธิภาพและตอบโจทย์ความต้องการ ของประชาชนอย่างแท้จริง โดยมีพลังของสตรีเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงสู่อนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนของประเทศ สำหรับกลุ่มเป้าหมายของการจัดงานในครั้งนี้ มีจำนวนทั้งสิ้น สองพัน คนประกอบด้วย คณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หัวหน้าและคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประธานและผู้แทนคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัด สมาชิกกลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ประสบความสำเร็จ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน รวมทั้งผู้แทนจากภาคเอกชนภาคประชาสังคมและภาคธุรกิจ ท่านผู้มีเกียรติครับ สตรีมีพลังมากเพียงไหน ผมขออนุญาต เล่าเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้ เราได้พูดถึงเรื่องสตรี ต่อหน้าท่านนายกรัฐมนตรี ในระหว่างเที่ยวบิน ที่ไป เดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้กรุณาถาม ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับท่านภูมิธรรมเวชยชัยว่า ท่านคะ เวลาคุณพี่ที่บ้าน ทำให้ท่านโกรธท่านทำยังไงคะ ท่านรัฐมนตรีกลาโหมยกมือขึ้นอย่างนี้ครับ ผมก็ตกใจตายแล้วท่านภูมิธรรม จะกล้าทำร้ายคุณพี่ผู้หญิงขนาดนั้นเชียวหรือ แต่ท่านทำอย่างนี้ต่อครับ นะครับ เห็นไหมครับว่าขนาดรัฐมนตรีกลาโหมยังขนาดไหน ท่านนายกก็เลยหันมาถามผม ว่าแล้วผมล่ะครับ ผมบอกว่าท่านรัฐมนตรีกลาโหมยกมือเดียวครับ แต่ผมยกสองมือเลยครับทีละมือครับเวลาคนที่บ้านผมทำให้ผมโกรธ แล้วสุดท้ายท่านยกบอกโอ้ยทำยังไงตบบ้องหูเหรอบอกเปล่าค่ะ เปล่าครับผมยกมือแล้วก็ประกบแล้วก็ไหว้ครับนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ ไม่ต้องพูดแล้วนะครับว่าพวกเราทั้งหลายที่เป็นบุรุษนะครับ จะให้ความเกรงใจแล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพของสตรีเพียงใดนะครับ อย่ากันนั้นเลย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับ กับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีให้เกียรติเปิดโครงการพลังสตรีเพื่อการพัฒนาเสริมสร้างโอกาสสร้างอนาคตเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่สตรี เครือข่ายทั่วประเทศ และเป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนพลังสตรีให้กลายเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนของสังคมไทย โดยพระท่านนายกรัฐมนตรีที่เป็นสุภาพสตรี ที่ทรงพลังยิ่งของพวกเราครับขอบพระคุณครับ